แล้วเราก็มาต่อกันที่ตลาดไกวเปนะครับตรงนี้ อันนี้คือพื้นที่ของสวนผึ้งนะครับ เขาเขียนว่าวิถีไทยกะเหรี่ยงริมธาร คุณดูบรรยากาศดีแบบธรรมชาติมากๆเลยเห็นปะ ทางเข้า ด้านในก็จะมีอาหารขายนะครับ แล้วก็ที่นั่งริมแม่น้ำเอ้ยเป็นริมธารตรงนู้นนะ ต้นนี้คือต้นผึ้ง สวยมากๆเลยครับ ธรรมชาติป่ะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของตลาด ป่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่า ในตลาดเนี้ยเขามีอะไรขายบ้าง ตรงนู้นตรงนู้น และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่น่ามาเที่ยวมากๆนะครับ คือตลาดไกวเปนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้ง อันนี้ถัดมาจากตลาดเราปล่อยนิดเดียวเอง พื้นที่ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังเรานี้ก็จะเป็นลำธารธรรมชาติ ครับ ตรงนี้ก็จะมีของขายแล้วก็มีน้ำดื่ม แล้วก็มีที่นั่งชิลเอกลักษณ์ของเขาก็คือเปลนะครับ เป็นเปลที่เขาแขวนไว้ระหว่างต้นไม้ สองต้น สวยงามครับตรงนี้ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แนะนำให้แวะมา เนี่ยพอมามาบรรยากาศแคมปิ้งก็จะมีเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ย มา เอ้ย ตอนนี้ไม่มีอะไรกินแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะ <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วเท้าก็เปื้อนเปื้อนดูดิ อ่ะมา อยู่ดีก็สนิทกันเฉยนะนะ นะ <laughs> อืมอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 รอก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวรอไข่กระทะแป๊บหนึ่ง <laughs> ดู
ไม่ต้องขอ
ไม่ต้องขอให้เอง เอ้า อะไร นะ หิวเหรอ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เอ้ยแป๊บนึง นี่ โอ้ร้อน ต้นผึ้งแคมป์แอนด์คาเฟ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ลานกว้างนะครับ เรา มานั่งแคมปิ้งกันด้วยบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่นี่เขามีทั้งเครื่องดื่ม มีหมูกระทะนะครับ มีไข่ข้น แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายหรือว่า ของทานเล่นนะครับ ไว้สำหรับที่เรามานั่งชิลแบบนี้แหละ ช่วงเวลาเปิดก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ เขาเปิดจนถึงช่วงสองถึงสามทุ่มเลย แล้วก็ด้านหลังนู้นก็จะเป็นลำธาร ด้านข้างจะเป็นตลาดเช้านะครับ ตลาดไกวเป มีการชิวๆ อันนี้คือเมนูไข่กระทะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเมนูมะนาวโซดา นะครับ ที่ร้านต้นผึ้งแคมป์แอนด์คาเฟ่นะครับ ช่วง เห็นไหมครับ น่าทานไหม มันต้องเหยาะ ผมเป็นคนที่ชอบใส่พริกไทยนะ แบบนี้นะ แล้วก็ใส่ ซอส นี่ ซอสดำ ซีอิ๊วดำ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ ซีอิ๊วดำแม็กกี้นะ มันก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อย ยิ่งขึ้นนะครับ คือถ้ามาแคมปิ้งแบบเนี้ย สิ่งสำคัญ อาหารที่
ก็
ที่ทานเนี่ยมันต้องทานง่ายๆนะเป็นอาหารง่ายๆนะครับ
ขยะนะครับนะถ้าอยู่ในร้านนะครับ
แบบนี้แหละ
มาไว้รวมกันที่โรงเก็บ
อ่ะ โอเค
ขยะตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ เอาแค่นี้พอ
ทาง คุณแดงนะครับนะเราให้เขามาเก็บขยะให้ทุกอาทิตย์นะครับ
อืม
นะเรา
อืม
ช่วยค่าน้ำมันเขา
เยี่ยม
นะถ้าอยู่ในร้านบางทีก็อาจจะ
อ่ะ โอเค